กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการค่ะค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็จะไปต่อกันที่ University of Huddersfield ค่ะซึ่งตั้งอยู่ที่เมือง h u d d e r s f i e l d นะคะซึ่งเมืองนี้เนี่ยเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นเมืองที่ผู้คนเนี่ยมีความเป็นมิตรแล้วก็มีงานเทศกาลต่างๆมากมายนะคะสําหรับเมืองฮั d เดอร์ฟิลแม้ว่าจะเป็นเมืองเล็กๆค่ะแต่ก็มีความปลอดภัยสูงแล้วก็มีความสะดวกสบายมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่สําคัญนะคะค่าของชีพแล้วก็ค่าเล่าเรียนไม่สูงมากด้วย สำหรับการเดินทางนะคะน้องนนักเรียนไทยเนี่ยจะนั่งเครื่องมาลงที่สนามบินแมนเชสเตอร์นะคะเป็นส่วนมากแล้วก็นั่งรถไฟ ต่อไปที่เมืองคาร์ดิลด์ซึ่งใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะก็อันนั้นเป็นทางเลือกแรกเวลาเดินทางมาแต่น้องๆคนไหนที่ไม่สะดวกขึ้นเครื่องมาลงที่สนามบินแมนเชสเตอร์เนี่ยมาลงลอนดอนฮิตโรก็ได้ค่ะ<อ>แต่ตรงนั้นก็เรียกว่าต้องนั่งรถไฟหรือร<า>ถโคชนานหน่อยก็จะประมาณสัก3ามชั่วโมงสาชั่วโมงกว่าๆ่นานกว่าแต่ว่าอย่างที่บอกคือลอนดอนฮิตโรมันเป็นสนามบินใหญ่ก็จะมีลายสายการบินถ้าจะไปลงแมนเชสเตอร์เนี่ยจะมีอยู่ไม่กี่สายค่ะของมหาวิาลยนี้เนี่ยค่ะจริง จะเรียกว่าเป็นมหาวิทยาลัยขนาดไม่ได้ใหญ่มากเพราะว่าก็อยู่ที่เมืองเล็กค่ะหลักสูตรที่เปิดสอนก็จะมีรูปแบบทั่วไปค่ะหลักสูตรทางด้านธุรกิจหลักสูตรทางด้านเอนจิเนียร์หลักสูตรทางด้านดีไซน์การออกแบบนะคะแล้วก็ที่นี่เนี่ยจะมีเรื่องของทุนการศึกษาด้วยสําหรับน้องๆที่เรียกว่าเกรดค่อนข้างดีนะคะเกรดค่อนข้างดีเนี่ยสามารถขอรับทุนการศึกษาได้ จำนวนทุนการศึกษาแล้วก็มูลค่าของทุนการศึกษาอาจจะเปลี่ยนไปในแต่ละปีแต่ส่วนใหญ่จะมีให้กับนักศึกษาที่เกรดค่อนข้างดีนะคะแล้วก็สําหรับน้องที่จะไปต่อระดับหลักสูตรระดับปริญญาตรีก็เหมือนกันที่นี่จะเป็นอีกหนึ่งมหาวิทยาลัยที่เขามี i อเอซึ่งเป็นหน่วยงานที่สถาบันที่เปิดสอนหลักสูตรเตรียมสอบเพื่อเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยนะคะไอเอซตั้งอยู่ใน University ซลพาร์ตเนเหมือนกันนะคะแล้วก็ที่นี่ยังมีหลักสูตรที่ หลักสูตรภาษาอังกฤษที่เราใช้คำว่า p r e e s s o n a l จริงๆเนี่ยคำว่า p r e e s s o n a l คือหลักสูตรที่นักศึกษามีคุณสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพร้อมสำหรับการที่จะเข้าไปเรียนต่อแล้วแต่ขาดในเรื่องของภาษาอย่างเดียวนะคะคราวนี้ p r e e s s o n t i a l ที่อื่นเนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยอาจจะสูงกว่าที่นี่ที่นี่เนี่ยจะเริ่มต้นได้ตั้งแต่4.5คำว่า4.5คือเรามี IELTS 4.5เราก็ไปนั่งเรียนตามบล็อกที่มหาวิทยาลัยเขากำหนดไว้ให้คือเริ่มต้นได้ตั้งแต่4.5ซึ่่่งถือวาาาเหมะะกับดยร าบางที่เนี่ยเขาอาจจะกําหนดไว้ตรง5.5หรือว่าสูงขึ้นไปก็เรียกว่าน้องก็ต้องสอบให้ได้จากเมืองไทยเนี่ย<ช>สูงขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นตรงนี้เรียกว่าเป็นเป็นเป็นพาสเวย์สำหรับน้องที่เรียกว่าพื้นภาษาอาจจะยังไม่แข็งแรงแต่ต้องการความแน่นอนในการ<ช>ที่จะเข้าเรียนต่อเนี่ยก็นั่งเรียนหลักสูตร e s e s s i o n a l ไปได้นะคะแล้วก็ยังเป็นอีกหนึ่งมหาวิทยาลัยในจำนวนไม่กี่แห่งที่สามารถรับนักศึกษาได้เนี่ยสองครั้งต่อปีเหมือนกันคือช่วงกันยาแล้วก็ช่วงเดือนมกราคมค่ะ <laughs> My name is Shona Malcolm and I'm Deputy Head of the International Office at the University of Huddersfield. The university started in 1825 and we've grown to be a university of 22,000 students from over 130 different countries. We've got 2,000 international students and actually 25 students from Thailand. So, with not too many and not too little. Our International Study Centre was set up to help international students achieve the qualifications they need for our degree courses. We have a number of different preparation programmes, including foundation, diploma, and pre-master's programmes, that include training in academic subjects, study skills, and English language to prepare you for studying at both undergraduate and postgraduate level. We're located in the middle of the UK, so we're about 30 minutes away from Manchester and 20 minutes on the train from Leeds, so between Leeds and Manchester. We're about, it takes about two and a half hours by train from London, but for students coming from Bangkok, they can easily fly to Singapore or Dubai or Europe and then fly direct to Manchester, so it's easy to go there. Huddersfield is not a big, big city. Uh, we have only about 220,000 people. So, although it means that it's, it's not huge, it does mean that it's a very safe place to live, it's very friendly, but it's still very international, so that it's easy for students to buy Thai food in the shops and the restaurants. And it also means that there's still lots of things to do, so we have a big international music festival every year. We have an international food festival. There's lots of shopping and sport, and it's very easy to go from t h i from the hustle and bustle and friendliness of Huddersfield to the beautiful countryside nearby. ค่ะตอนนี้เรามาคุยกับ1ิเก่าอีกที่นึงนะคะเดี๋ยวให้แนะนําตัวเลยค่ะชื่อนุชราสวนวงชื่อเล่นชื่อพึ่งค่ะจบจาก Huddersfield University ค่ะจบมากี่ปีแล้วเอ่ยประมาณ4ปีแล้วค่ะค่ะใช่ค่ะ แล้วตอนที่ไปนี่เป็นหลักสูตรอะไรคะเรียนหลักสูตรอะไรเรียนมาเก็ตติ้งค่ะปีหนึ่งค่ะใช่ค่ะแล้วเหตุผลที่เลือกไปที่ประเทศอังกฤษล่ะคะก็คือจริงๆเนี่ยมีเพื่อนเรียนอยู่ที่ยูนิ่อนแล้วก็ค่อนข้างสนิทกันเราเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเป็นยูที่ดีนะมันอยู่ในเมืองเล็กๆแล้วก็ชีวิตเหมือนกับว่าเราก็เหมือนคนไทยไม่เยอะตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าแบบอยากไปเมืองที่คนไทยน,น้อยเพื่อแบบไปฝึกภาษาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะก็เลยเราเพื่อนก็บอกคอสที่เนี่ยดีก็เลยตัดินใจไป แล้วตอนที่ย้อนไปถึงตอนที่เราหาข้อมูลก่อนที่จะไปเรียนเนี่ยเราหาข้อมูลทางไหนบ้างหรือว่าเคยมาร่วมงานอินเทอร์วิวแบบนี้ไหมค่ะก็คือจริงๆติดต่อที่โปรอินเตอร์เ็เนี่ยค่ะก็คือติดต่อพี่นพก็คือจริงๆก็หาข้อมูลหลายทางทั้งทางด้านอินเทอร์เน็ตแล้วก็ถามเพื่อนด้วยแล้วก็มาเอเจนซี่ด้วยอะค่ะทุกอย่างเลยค่ะเราเคยมางานอินเทอร์วิวแบบนี้ไหมคะเคยค่ะเคยนะคะเราคิดว่างานอินเทอร์วิวแบบนี้ค่ะคนที่มาร่วมงานเนี่ยเขาได้ประโยชน์อะไรบ้าง จริงเหมือนกับว่าถ้าเกิดสมมติว่าอย่างเนี้ยเพิ่งเป็นสิทธิ์เก่ามาช่วยค่ะเหมือน<ช>บางทีเขาก็ได้รู้แบบชีวิตความเป็นอยู่ในมุมมองของนักเรียนจริงๆเลยเงี่ยค่ะแต่ว่าอย่างจริงๆถ้าเกิดมีเจ้าหน้าที่มาเงี้ยทางเจ้าหน้าที่ก็ให้รายละเอียดเกี่ยวกับคอร์สที่ทางผู้ติดต่อนี่สนใจได้มันก็คือเหมือนว่าทั้ง2มุมทั้งเ,เรื่องการเรียนแล้วก็การใช้ชีวิตความเป็นอยู่ค่ะแล้ววันนี้มาช่วยสถาบันไหนเอ่ย Huddersfield University ค่ะที่นี่เขามีจุดเด่นอะไรบ้างคะที่ Had s ะคตเก็คือ คอสที่นี่ที่ดังๆใน,นอนอกจากจะมาเก็ตติ้งด้านบิสเนสเราอะค่ะก็คือจะเป็นพวกของทางด้านดีไซน์สถาปัตย์ค่ะค่ะงั้นเดี๋ยวสุดท้ายนี้ให้น้องพึ่งนะคะฝากถึงน้นองๆที่กําลังหาข้อมูลแล้วก็สนใจไปเรียนที่ประเทศอังกฤษว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างก็อย่างแรกนะคะอยากให้หาข้อมูลหลายๆด้านอย่างการมาเอเจนซี่เนี่ยก็ดีเพราะว่าคืออย่างน้อยในเอเจนซี่เขาก็จะรวบรวมข้อมูลให้เราแล้วในระดับหนึ่งอ <conna. S 1> ะคะ่ะแต่ว่า ในส่วนของส่วนตัวเนี่ยก็อยากให้เตรียมตัวเรื่องการสอบไอเอลให้ดีแล้วก็ดูเกรดดูเอกสารต่งตางๆที่จะต้องใช้สมัครให้ดีค่ะเดี๋ยวยังไงให้เชิญชวนมางานของ Pro i n t เ r อร์ u อ็ดยูเคนิดในครั้งหน้าปีหน้าจะจัดขึ้นประมาณเดือนมก,การาคมค่ะก็เดี๋ยวปีหน้านะคะเดี๋ยวเดือนมการาเราก็มาเจอกันใหม่เพราะว่าที่ Pro อินเต n ร์เนี่ยค่ะก็คือทางเจ้าหนะ้าที่เนี่ยก็ต้องเรียกได้ว่าหาข้อมูลกันมาอย่างดีแล้วก็ติดต่อกับทาง I think that the biggest reason is the teaching quality. We're ranked, as number, we're ranked in the top 10 for teaching quality in comparison to the universities in the UK. And this is important for students because sometimes students choose a university because there's a very famous professor, or maybe they saw her on TV or read her book. The problem is that if a professor is very busy on TV or writing books, then she's probably too busy to meet the students and to teach them well. But we know that it's really important that the students get good theory from teachers who are, have good teaching experience, but also have real experience from their working work, their working careers. So for example, the people who teach accountancy used to be accountants. The people who teach architecture used to be architects and the people who teach business used to be businessmen and run their own business. so they don't only do their bachelor and master's and phd and stay in the university and only teach the theory. it means that they can bring their real experience to the classroom. so that combined with the, the facilities that we have at the university means that the students get the best possible experience. in the last 10 years, we've spent about £100 million on the campus with the facilities for the students. So last year we had our new business school building, that cost £17 million. Only five years ago we had our new creative arts building, and that cost £13 million. We improved the architecture building to a cost of £1 million. And now we're working on our new student centre, and that will be ready next year, and that costs £20 million. The university is situated in the heart of Huddersfield's town centre and has something to suit every taste, not to mention several shopping complexes and a wide variety of restaurants and cafes. The town plays host to a number of festivals throughout the summer months, which includes the Huddersfield Contemporary Music Festival, attended by music fans from far and wide. There's also an international food and drink festival which takes place outside Huddersfield's Grade 2 listed train station in the newly developed St George's Square and the African Caribbean Carnival that takes to the streets in a colourful procession. Our famous Huddersfield landmark, Castle Hill, can be seen from the university set in the beautiful Yorkshire countryside. Well, of course, the business programmes are always the most popular with high students. Especially marketing, uh, management, and international business management. And at this university, it's, the students can easily change majors if they want to go into marketing or, or business for the first time, or they can develop the studies that they already have. We also know that art, design, and architecture, including things like graphic design, and fashion are also popular. So, we so we have a very strong school with good industry and connections with, with companies, which is very important to help the students to get a good job after graduation. We find that, that because of the connections that we have with companies, this makes a big difference to students. So, for bachelor students, this means that we're in the top 10 for sandwich courses, but for all the students, we're ranked in the top 10 in the UK for graduate employment. And that means that the students. Because they, well, it's important for the students because they're always thinking about we're always thinking about what job they can do after graduation. So that means that they get the theory and the practice that they need to go on and do, and lead successful and interesting careers in all of these fields after graduation. Over 90 million pounds has been invested in the university over the last 10 years. Our newest addition being the brand new business school. A recently refurbished library and study centre where students can access computer rooms 24 hours a day. The university offers student support services including a health centre, counselling service, disability support, immigration support, careers advice, and a faith centre. Our students' union is the hub of the campus with live music, comedy, and quizzes to keep you entertained. There are plenty of clubs and societies to join as well. including an basketball array sports from of to ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจากการที่เราไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของสองมหาวิทยาลัยค่ะก็มี University of Leicester แล้วก็ University of Huddersfield มาแล้วนะคะค่ะสำหรับสัปดาห์หน้าเราก็ยังคงอยู่ในช่วงของบรรยากาศของงาน UK Interview Day อยู่ค่ะและสัปดาห์หน้าเราจะไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของสถาบาน eng, ันสองแห่งค่ะคือ k e p l a n International College และอีกที่หนึ่งคือ University of Essex ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะสามารถติดต่อเรามาได้ที่ศูนย์แนะแนวศึกษาต่อ Pro อินเตอร์ค่ะที่เบอร์โทร026580730นะคะอีเมลที่ i n f o p r o i n t e r e t c o m ค่ะและยังมีอีก2ช่องทางที่เราสามารถติดต่อกันได้ค่ะ Facebook ไปที่ f a c e b o o k c o m p r o i n t e r e t และ Twitter ที่ p r o i n t e r e t ค่ะค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เวลาของเราทั้งสองคนหมดลงแล้วค่ะเราทั้งสคนต้องถือโอกาสขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ